ของผู้ใหญ่ความรักและมาเรื่องที่แบบความน่ารักของเด็กๆกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้เปิดเทอมเป็นวันแรกหลายคนเนี่ยปั่นป่วนคุณพ่อคุณแม่นะตื่นเช้าต้องปรับเวลาไป
อะ ค่ะ น้องๆเนาะ เย่
ดิฉันว่าหลายบ้านดีใจนะเพราะว่าลูกจะได้ไปอยู่ที่โรงเรียนพ่อแม่
ส่งน้องๆด้วย
เออ
จะได้ลดความเหนื่อยลงบ้าง
คือ
นี่แหละมีความน่ารักสองบ้านมาฝากกันคุณผู้ชมค่ะบ้านแรกเลยละกันน้องเป่าเปาค่ะไปดูซิแม่กุ๊บกิ๊บกับพ่อบี้เนี่ย
ค่ะ อุ๊ย อุ๊ยดิฉันชอบเปีย เปียลูก
เปียน้อยๆแบบนี้
โอ้
ก็ไปโรงเรียนแล้วนะคะเมื่อวานนี้ก็จูงมือนี่แหละเดินเข้าโรงเรียนโอ้ยิ้มแย้มแจ่มใส
ค่ะ <laughs> ชูนิ้ว
นะสดใสไปหมดเลยนะคะคุณแม่เขาก็ถ่ายคลิปวิดีโอมาโพสต์ไว้ในอินสตาแกรมส่วนตัวนะนี่ดูเช็คอาการนิดนึงแหมกระปี้กระเป๋าเหลือเกิน
ค่ะ อื ม ร่าเริงอะเนาะอยากไปเรียนเออ
อยากไปเรียนนะคะรู้เลยนะว่าตื่นเต้นกับการไปโรงเรียนมากๆนะคะแต่นี่สำคัญเห็นไหมเป่าเปาทำดีมากเลยนะสวมหน้ากากไว้ตลอดเลยคุณผู้ชมแล้วก็คุณแม่นะคะก็เทรนมาอย่างดีจากที่บ้านเปาจ้าล้างมือจ้าเปาจ้าใส่หน้ากากจ้าแบบนี้นะคะเดี๋ยวไปดูคลิปน้องเป่าเปานิดนึงนะคะ
ค่ะ อืม ใส่หน้ากาก อืม เนาะอืม
สู้ๆไหมคะวันนี้ เดินเข้ามาเองเลย Hi good morning เปาเปายิ้มหวานให้แม่หน่อย เอ้ย big girl แล้วเดินถือกระเป๋าเองไหนสวัสดียังไงคะ สวัสดีค่ะ
เสียงคุณแม่ตื่นเต้นมากกว่าอีกนะเออ
ถ้าทางจะดีใจแหละเหมือนเชอรี่ว่าผู้ปกครอง นะคะเอาไปดูอีกบ้านนึงละกันค่ะสามยอดกุมารนะคะน้องคิรินน้องไนร่าน้อง
อ่ะค่ะ นี่อุ๊ย สี
โอ้โห
เอเดน
ผม
แฟชั่นบ้านลูกบ้านนี้น่ารักนะ
บอกเลยว่ายูนิฟอร์มก็ดูพัดธรรมดาแต่ถ้าไม่ธรรมดาคือสีผมคุณ
อ้อ ค่ะ
ไอ้ยะ
ผู้ชมค่ะ
นี่
จัดเต็มสีสันเลยต้อนรับเปิดเทอมวันแรกพี่ๆบอกโอ้โหน้องๆจ้าบมากเลยอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
บอกเลยสีผมอ่ะนะคะ
คือน้องๆเขาเรียนโรงเรียนนานาชาติทำสีผม่ได้
ใช
ถูกต้องคุณผู้ชมค่ะอันนี้เขาไม่ว่ากันแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสีที่เขาใช้ทำผมให้น้องๆเนี่ยนะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่เป็นอันตรายเพราะว่าอะไรคุณแม่เปิดร้านทำผม
เออ อืม ค่ะ อ๋อ โอ้เขาต้องเลือกสิ่งดีๆให้ลูกเขาอยู่แล้วอืมค่ะ
ถูกต้องพี่แจ๊ค ซึ่งสามยอดกุมารตัวแสบอยู่บ้านมานานเมื่อรู้ว่าต้องไปโรงเรียนอาการเนี่ยเป็นไงไหนไปดูค่ะ
จะไปเรียนโรงเรียน
ใครดีใจ ใครดีใจบ้าง เด่นดีใจ
โอ้โหดีใจกันทุก
โอ้โห
เย่
คน
ดีใจบอกเลยคุณคะหัวเทาๆนะคุณพ่อเขาใช่ไหมคะคุณ
เย่จะไปเรียน คุณพ่อคุณพ่อ
อันนั้นลูกชายคนโตค่ะ
อ๋อไม่ ก็ว่าอยู่แหม
สงสารฮารุเลย
หล่อนะ
ค่ะอืม
ก็หน้าตาดีทั้งบ้านนะคะสีผมนะแบบนี้นะคะถ้าใครบ้านไหนเรียนนานาชาติก็ลองทำดูแล้วกันนะคะ
ใช่ อืม
ก็ดูน่ารักสดใสกันดีนะคุณผู้ชมนะ
ค่ะ